ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ดแนะนำร้าน Robux Shop ทางร้านยังมีบริการกดผล game pass สูงถึง rate สิบ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์เพจข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
อัลโหลโหลหนึ่งสองสามสี่ sound check sound check เออ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะเป็นคลิปวิดีโอจัดอันดับนั่นเองนะครับผมนะว่าผลโมเดลอันไหนเนี่ยนะครับผมจะสวยที่สุดและเลิศเลอที่สุดในปัตตภีคักทุยไม่ใช่นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านะครับผมจะมีผลไหนกันบ้างที่สวยงามที่สุดนะครับผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวโมเดลเองหรือว่าจะเป็นสีแสงสีเสียงอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมนะเราจะเหมารวมไปเลยนะครับว่าผลไหนสวยที่สุดในทางด้านของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะพี่เอามาด้วยกันทั้งหมด สิบ ผลเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีผลไหนกันบ้างนะครับผมนะฮะแต่ย้ำนะครับว่าเป็นการจัดอันดับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเป็นความคิดส่วนตัวของพี่เองล้วนๆเลยนะครับผมนะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่พี่มาทำอะไรที่เกาะนี้นะครับผมนะใช่ครับผมพี่มาฟาร์มทางด้านของผลยางนะครับผมนะหรือว่าผลโกมุโกมุของพระเอกนะครับผมน้องๆนะครับผมนะตอนแรกพี่มีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่า mastery นะครับผมนะตอนนี้นะครับผมเป็นทางด้านของ สี่ร้อย mastery กว่าแล้วนะครับผมนะคาดว่าจะเอาให้ถึง หกร้อย เลยนะครับเพราะว่าในอนาคตนะครับผมนะน่าจะมีตื่นแน่นอนนะครับผมจะได้ไม่ต้องมานั่งฟาร์มทีหลังอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะอ่าโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คาเฟ่กันก่อนเลยนะครับผมนะอาจจะไปสุ่มผลให้ฟังด้วยนะครับทุยเดี๋ยวจะไปสุ่มผลให้ดูด้วยนะครับผมแหมมีที่ไหนสุ่มผลให้ฟังอ่ะเออโอเคผมเดี๋ยวเราทำการเสกเรือกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะอ่าเอาเรือเรือโผล่มาช้าเหลือเกินนะครับผมน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่แล้วนะครับผมนะไม่ใช่สี่เออเป็นทางด้านของแมนชั่นนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะไม่ได้เอาสูตรของน้องๆมานั่นเองนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มแบบสดๆให้ดูเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับนับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผมเอาเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลไอซ์สเก็ตนะครับผมนะฮะก็เป็นผลน้ำแข็งของเรานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมนะเผื่อในอนาคตได้ใช้อะไรประมาณนี้นะครับโอ้โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยนะครับผมนะกับ สิบ อันดับผลที่สวยงามที่สุดนะครับผมนะย้ำว่าเป็นความคิดส่วนตัวของพี่นะครับน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่สิบนะครับผมเป็นทางด้านของผลพราวของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นผลสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมน้อยคนมากที่จะเคยเห็นนะครับผมแล้วก็เป็นผลที่มีโอกาสในการ drop แล้วก็ในการสุ่มเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับผมนะเชื่อไหมครับผมผลนี้เนี่ยพี่ใช้เวลาในการตามหากว่า สามสิบ เดือนเลยนะครับผมนะถูกปะวะเออนั่นแหละนะครับผมนะก็ใช้เวลาในการตามหาเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหาก็ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ trade หาก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นการแบบหาผลหรือว่าใช้เครื่องหาผลในการช่วยหาก็ยังหายากมากๆเลยนะครับผมนะเป็นผลที่ค่อนข้างมีราคานะครับผมนะแต่ว่าเป็นผลที่ไม่ค่อยมีคนใช้สักเท่าไหร่นะครับผมนะอันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมเป็นผลสีขาวเรืองแสงนิดๆนะครับผมนะค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับอันดับที่เก้านะครับผมเป็นทางด้านของผลลัมโบ นะครับผมหรือว่าผลสายฟ้าของเรานั่นเองนะครับผมนะมีลักษณะเป็นสีฟ้าเรืองแสงแบบสีใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะดูใกล้ๆแล้วแสบตานะครับผมนะแหมอย่างก็หลอดไฟซีนอนนะครับผมน้องๆก็เป็นผลที่ค่อนข้างมีราคานะครับผมนะแล้วก็เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะหายากด้วยเช่นกันนะครับผมนะรูปทรงลักษณะก็ดูลักษณะเหมือนจะสวยมากๆเลยนะครับผมนะมีก้านเป็นสีเขียวด้วยนะครับผมนะแต่รู้สึกว่าลักษณะเด่นๆมันก็คือมันจะแสบตาและเรืองแสงเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมนะลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นผลที่ค่อนข้างดีนะครับผมนะสวยงามมากๆเลยนะครับผมนะฮะอ่าก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะอันดับที่แปดนะครับผมเป็นทางด้านของผล Love Love นะครับผมหรือว่าผลแห่งความรักนั่นเองนะครับผมนะมีลักษณะสวยใสก็คือมันสีชมพูทุยไม่ใช่นะครับผมนะสีชมพูนั่นเองนะครับผมนะที่สวยงามเพราะว่ามันเรืองแสงได้อีกเช่นกันนะครับผมนะสวยงามมากๆเลยนะครับผมมีลักษณะเป็นสีชมพูโดดเด่นนะครับผมมองไกลๆก็นึกว่าผลยางนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมนะเป็นผลที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมเลยก็เลยอยู่อันดับที่แปดนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะไปเลยครับอันดับที่เจ็ดนะครับผมเป็นทางด้านของผลสั่นสะเทือนนะครับผมนะหรือว่าผลเควกของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่สามารถเรียกซึนามินะอุ้ยซึนามินะครับผมนะฮะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมลักษณะแบบตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะลิ้นพันกันหมดแล้วอ่ะก็เป็นผลที่ค่อนข้างแบบจะสวยงามเลยนะครับผมนะผลต่างๆหรือว่าผลอื่นๆเนี่ยนะครับผมมันจะเรืองแสงที่ตัวผลนะครับแต่ผลสั่นนะครับผมนะมันเรืองแสงที่ขั้วนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆฮะมันจะมีขั้วที่เรืองแสงได้แต่ตัวผลมันไม่เรืองแสงคุณผู้ชมอันนี้พี่ชอบตรงนี้แหละนะครับผมเออก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็อยู่อันดับที่เจ็ดไปเลยนะครับผมนะเป็นผลที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนะอ่าอันดับที่หกนะครับผมเป็นทางด้านของผล Gravity นะครับผมหรือว่าผลแรงดึงดูดหรือว่าผลแรงโน้มถ่วงก็ได้นะครับผมนะฮะเป็นผลที่ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็มีสีสันที่สดใสนะครับบางคนอาจจะถกเถียงนะครับว่าพี่มันคือสีอะไรมันคือสีชมพูหรือว่าสีม่วงกันแน่นะครับพี่พูดอย่างนี้เลยนะครับว่ามันคือผลสีชมพูแต่ว่ามีออร่าสีน้ำเงินนะครับผมนะไม่ใช่สีม่วงนะครับผมนะแต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้นะครับผมนะมีออร่านั่นเองนะครับผมนะก็เลยมีความสวยงามนะครับผมนะก็เลยอยู่อันดับที่หกไปเลยนะครับผมทางด้านของผล Gravity ของเรานะครับผมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับอันดับที่ห้านะครับผมเป็นทางด้านของผลบุตด้าหรือว่าผลพระของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองทองนะครับผมนะสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นผลที่มองเห็นด้วยตอนกลางคืนเนี่ยนะครับผมจะเป็นสีที่เรืองแสงที่แบบโอ้โหอลังการมากๆนะครับผมนะสวยงามเวอร์เลยนะครับแค่คนถือเนี่ยนะครับผมก็มีลักษณะเด่นแล้วนะครับผมนะใครถือที่ไหนก็แบบโอ้โหว้าวนะครับผมนะเฮ้ยผลอะไรเลยประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นผลที่มีลักษณะเด่นแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับผมนะสำหรับผลพระของเรานั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะฮะอยู่อันดับที่ห้าไปเลยนะครับผมนะฮะอันดับที่สี่นะครับผมเป็นทางด้านของผลเวนอมนะครับผมนะเป็นผลที่มีลักษณะโดดเด่นนะครับผมนั่นก็คือสีม่วงนะครับผมนะมีออร่าสีน้ำเงินนิดๆนะครับผมนะแต่มองไกลๆเนี่ยนะครับผมนึกว่าผล Gravity นะครับผมนะก็เลยอยู่อันดับที่สี่ไปนะครับเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกับผล Gravity อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะอ่ แต่สังเกตดีๆเนี่ยนะครับผมมันจะมีออร่านะครับผมนะเวลาเราวิ่งนะครับผมเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีออร่าแบบวิ่งตามเราอยู่นะครับผมนะนี่คือเสน่ห์ของมันแล้วก็นี่คือความสวยของมันนั่นเองนะครับผมเป็นผลที่ค่อนข้างเหมือนจะเรืองแสงไหมก็ก็ดูว่าจะเรืองแสงนะครับผมนะในตอนกลางคืนด้วยนะครับผมนะและที่สำคัญคือมันมีออร่านั่นเองนะครับผมก็เลยอยู่อันดับที่สี่ไปเลยนะครับผมนะเออก็เป็นผลที่ค่อนข้างสวยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับอันดับที่สามนะครับผมเป็นทางด้านของผลเงาเงาหรือว่าผล Shadow ของเรานั่นเองนะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมมีเสน่ห์เพราะว่ามันมีสีดำนั่นเองนะครับผมนะมีออร่าแห่งความชั่วร้ายหรือว่ามีความมืดเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับผมนะมีออร่าที่เป็นสีม่วงแบบโอ้โหม่วงดำอะคุณผู้ชมฮะดูยังไงก็โหดมากๆเลยแน่นอนนะครับผมนะเป็นผลที่ค่อนข้างแบบเออมีเสน่ห์แล้วก็รู้สึกว่ามีความสวยในตัวแบบว่าถ้าใครเป็นสาย dark เนี่ยหรือว่าเป็นสายชั่วร้ายเนี่ยนะครับผมนะบอกเลยว่าผลนี้แบบคือแบบโหโคตรสวยคุณผู้ชมอันนี้ย้ำว่าเป็นความคิดส่วนตัวของพี่ทั้งหมดนะครับผมนะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยพี่มึงมั่วหรือเปล่าว่าอะไรอย่างงี้แบบแล้วแต่จะพูดเลยนะครับผมแต่ส่วนตัวของพี่เนี่ยพี่คิดว่าผลเนี้ยแม่งเป็นผลที่โคตรสวยเลยเว้ยคุณผู้ชมมันอยู่อันดับที่สามเลยอ่ะคือแบบมันเป็นผลแห่งความชั่วร้ายคุณผู้ชมฮะผลนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นตัวร้ายนะครับผมนะเป็นสถานะที่ใครไม่เอาหรือว่าเป็นสถานะที่เป็นได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะผลนี้คือแบบตอบโจทย์เลยคุณผู้ชมฮะเหมือนเป็นสีแห่งความรักที่แบบโดนอกหักอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะหรือว่าโดนหักอกอะไรอย่างงี้เลยนะครับผมนะผลนี้ตอบโจทย์เลยโอ้บอกโคตรชอบเลยคุณผู้ชมโอเคครับผมก็อยู่อันดับที่สามไปเลยละกันนะครับผมนะสำหรับผลเงาเงานะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะอันดับที่สองนะครับผมเป็นทางด้านของผลดากอนนะครับผมนะหรือว่าผลมังกรนะครับผมนะหรือผลมังกือก็ได้นะครับผมนะผลนี้นะครับผมนะพูดถึงเรื่องของความสวยเนี่ยนะครับผมนะแทบจะอันดับที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมนะเอาจริงๆพี่ก็ชั่งใจอยู่นะครับว่าอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองเนี่ยพี่จะให้อันไหนอยู่อันดับที่หนึ่งดีนะครับแล้วพี่ก็ตัดสินใจได้นะครับผมว่าให้ผลมังกรเป็นอันดับที่สองละกันนะครับผมนะเพราะว่าเป็นผลที่มันเก่าแล้วนะครับผมนะซึ่งผลนี้เนี่ยนะครับผมนะเชื่อว่าใครหลายๆคนก็มักจะเห็นกันบ่อยๆนะครับผมนะแล้วก็เป็นผลที่ใครก็อยากได้มากๆเหมือนกันนะครับผมเป็นผลที่มีราคาโคตรสูงเลยนะครับโอกาส drop นะครับผมหรือว่าโอกาสสุ่มได้เนี่ยหรือว่าโอกาสที่จะไป trade กับใครได้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับผมนะเป็นผลที่แบบโคตร rare แล้วก็หายากนะครับผมนะแต่เรื่องของความสวยของมันเนี่ยนะครับผมนะก็เป็นผลที่ค่อนข้างแบบจะโคตรดีแล้วก็แบบมีราคามากๆเลยนะครับผมดูจากลักษณะของการถือแล้วเนี่ยนะครับผมแค่ถือผลนี้เนี่ยนะครับผมก็มีราศีแล้วนะครับผมนะแบบโคตรดีนะครับผมลักษณะเด่นของมันก็คือเหมือนจะติดไฟหรือว่ามีไฟเผาไหม้เป็นออร่าไฟนั่นเองนะครับผมนะสำหรับผลมังกรของเรานะครับซึ่งผลนี้เนี่ยนะครับผมนะเป็นลักษณะสีส้มทองนะครับผมนะสวยงามเลยนะครับผมนะอ่าโคตรดีครับน้องๆนะครับผมนะก็เป็นผลที่แบบโหโคตรสวยครับผมนะให้ฟรียังเอาเลยนะครับผมนะใครบ้างจะไม่เอาของฟรีเออก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามอันดับสุดท้ายกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าผลอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผลอะไรกันแน่นะครับผมนะไปกันเลยครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมเป็นทางด้านของผลโซรุโซรุหรือว่าผลวิญญาณหรือว่าผลบิ๊กมัมที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมมีลักษณะเด่นนะครับผมนั่นก็คือเป็นผลที่มีลักษณะสีม่วงนะครับผมนะแล้วก็มีออร่าเป็นสายฟ้านะครับผมนะสีชมพูด้วยนะฮะรวมถึงมีออร่าไฟ สีส้มด้วยนะครับผมนะเป็นผลที่แบบโคตรจะ medium rare เลยนะครับผมนะอีกหน่อยเดียวก็จะสุกแล้วนะครับขากทุยไม่ใช่นะครับผมนะเป็นผลที่คิดว่าน่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับผมในบรรดาของผลทั้งหมดนะครับผมนะแล้วที่สำคัญเป็นผลที่มีราคาโคตรสูงและก็โคตรแพงนะครับผมนะโอกาส drop โอกาสได้เนี่ยนะครับผมก็แสนสุดจะน้อยเลยนะครับผมนะเอาจริงๆนะครับผมนะสำหรับผลบิ๊กมัมกับผลมังกรเนี่ยนะครับผมตอนแรกพี่ก็คิดว่าพี่จะเอาผลบิ๊กมัมหรือว่าผลมังกรไว้ที่หนึ่งดีนะครับผมนะเพราะว่ามันสวยทั้งคู่เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีออร่าที่แบบโคตรโดดเด่นเลยนะครับแต่สุดท้ายนะครับผมพี่ก็ตัดสินใจได้นะครับผมนะก็เลยให้ผลบิ๊กมัมเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองในเรื่องของความสวยงามนะครับผมในเรื่องของโมเดลนู่นนี่นั่นนะครับผมนะและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมในอนาคตหรือว่าอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมนะจะมีการ remodel ใหม่ทั้งหมดนะครับผมนะหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะ re แค่บางโมเดลหรือว่าจะเป็นการ rework แค่โมเดลผลต่างๆหรือว่าจะทั้งหมดอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมนะแต่หลังจากที่มันอัปเดตแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวผลให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะสำหรับเวอร์ชั่นที่หนึ่งกับเวอร์ชันที่สองหรือว่าเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบเวอร์ชันเก่าก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเวอร์ชันใหม่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะแต่ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวรออัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม มานะครับผมเดี๋ยวพี่จะกลับมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะกันนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับโมเดลผลทั้งหมดสิบผลนะครับผมนะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นต่างยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่หน่อยละกันนะครับผมนะก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาคอมค้างเอาเอาเอาคอมค้างเอาผลบิ๊กมัมกูเฮ้ย